มันแม่นข่าวจริงอยู่บ่ ที่สูเอาถุงดำคลุมหัวผู้ต้องหาเพื่อเรียกเงินสินบนสองล้านบาท สูอย่าบอกนะว่าสูซ้อม Big Cleaning Day นะตำรวจบ่กี่คนเฮ็ดให้วงการตำรวจเสื่อมเสียทั้งเบิดนี่หืม หืม มันคุ้มกันอยู่บ่บาทนี่เสื่อมเสียเบิด ถามแน่เถอะอาชีพตำรวจนี่เงินเก็บมันคือหลายคักแท้ ยศผู้กำกับมีเงินสองร้อยล้านมีรถยี่สิบเก้าคัน บ่แม่นมึงลอยเอาสอน้อยไปจำสันบ่ ลำพังเงินเดือนตำรวจมันซื้อรถแลมโบกินี่ได้สันบ่ถ้ามันซื้อได้นะ กูสิเศร้าภาคแล้วกูสิไปสอบตำรวจ ท่านเปาครับ กูบ่ทันจะด่าจบจะพึ่มเว้า จากผู้กำกับให้ลดยศเป็นฆาตกรถุงกอบแก๊บ วิธีการฆ่าอาจเกิดจากแรงจูงใจแต่สมัยน้อยๆเคยซอยแม่หายหวานเย็นเข้าตู้เย็น แล้วสาเหตุที่มีเงินหลายสูอย่าพากันซอยมันนะ อย่าบอกนะว่ามันรับราชการมาสามร้อยกว่าปี มึงอย่าให้เพจคนนอนหน้ามีอำนาจนะ ถ้ามีอำนาจนี่กูสิสั่งตรวจสอบมันทั้งเบิดพวกยศใหญ่ๆนี่ บ่มีที่มาของทรัพย์สินกูจะตัดหำทิ้ง
ท่านเปาครับ เป็นหยังท่านเปาคือเลือกคดีนี้ขึ้นมาเว้าครับ ปกติท่านเปาสิบ่เว้าเรื่องเกี่ยวกับคดีที่มีคนตายนะครับ
อืม ปกติเรื่องใดที่มีคนตายสีให้เกียรติผู้ตายสีบ่หยิบยื่นขึ้นมาเว่าเป็นเรื่องตลก แต่พอของคนตายพัดไปย่อง คนที่ฆ่าลูกของเจ้าของ เรื่องนี้มันยอมบ่ได้เราบ่ฮู้สันบ่ถึงลูกเราสิค้ายาเสพติดแต่ในอนาคต อาจจะได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีคือพญาแป้ง ขอให้ตำรวจที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีความสุขความเจริญ ยาบ้าบ้านข่อยไหลก็ขนมไข่ขี้เกียม